เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางรัฐสภาอเมริกันก็เชิญ ซี อี โอ ของ TikTok ไปให้การกับคณะความมั่นคง หรือว่า Homeland Security คณะความมั่นคงทางมาตุภูมิ
Mister Chew, you are here because the American people need the truth about the, the threat TikTok poses to our national and personal security. TikTok
ก็คือเหมือนไล่ต้อนกับ ซี อี โอ ของ TikTok เลยว่ามีการรวบรวมข้อมูลของผู้ใช้งานมากเกินไป อาจจะเผยแพร่ ข้อมูลโดยเฉพาะของคนอเมริกันด้วย ซึ่งตอนนี้เนี่ยในอเมริกาก็มีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน Account แต่ถ้าเปรียบเทียบกับบัญชีทั้งหมดของ TikTok เองเนี่ยก็มีประมาณพันล้าน Account ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกตอนนี้ Lawmaker ของอเมริกาพวกรัฐสภาอเมริกันเองเนี่ยเขาก็มองว่ามันก็มีความไม่ปลอดภัย เพราะว่าคือ ByteDance เนี่ยก็ก่อตั้งโดยคนจีน ถึงแม้ว่าทาง TikTok เนี่ย ByteDance จะเปลี่ยน ซี อี โอ มาเป็นโจซื่อชิว ซึ่งจริงๆก็เป็นคนสิงคโปร์เกิดและโตแท้ๆมาในสิงคโปร์แล้วก็เรียนจบจากอังกฤษ เรียน London School of Economics เรียนเป็นวาณิชธนากรของ Goldman Sachs มาก่อน แล้วก็ทำงานที่เสี่ยวมี่มาก่อน ถึงแม้ว่าจะโดนดึงตัวมาเป็น ซี อี โอ หลักๆแล้วเนี่ยทาง รัฐสภาอเมริกันเขาก็มองว่า ByteDance เนี่ยก็ยังเป็นของจีน คือ founder ก็คือนายจางยี่หมิง ซึ่งก็มีความสัมพันธ์พิเศษกับรัฐบาลจีนก็คือสีจิ้นผิง แล้วเขาก็กลัวว่าถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนตัว ซี อี โอ เป็นครั้งที่สองแล้ว ตอนแรกก็คือรักษาการ ซี อี โอ แต่ โครงสร้างผู้บริหารเจ้าของมีอำนาจมาก สามารถแทรกแซง ข้อมูลของ TikTok ได้ตลอดเวลา แต่ตัวทาง ทาง ซี อี โอ นายโจเองก็ออกมา เปิดเผยออกมา ออกมาโต้แย้งว่าเขาก็ไม่เคยเผยแพร่ ข้อมูลเหล่านี้ให้รัฐบาลประเทศไหนเลย แต่จริงๆเนี่ยมันก็เป็นการยากนะที่จะตรวจสอบใน ในระดับบริษัทเอง ซึ่งทาง TikTok เองตอนนี้คือพอมันใหญ่ใหญ่มากแล้วเนี่ย ก็ยากที่จะเข้าไปตรวจสอบ คือถ้าจะทำธุรกิจในอเมริกาเองเนี่ยก็จะเจอพวกสสสวพวกนี้มาต้อน คือถ้ามีนโยบายที่ ใกล้ชิดกับจีน โดยที่เป็นบริษัทจีนเอง ถ้าต้องการทำธุรกิจในอเมริกา ตอนนี้ก็ยาก เพราะว่าบรรยากาศในอเมริกาตอนนี้ก็คือแบ่งขั้วต่อต้านจีน เพราะว่ามันเป็นของจีนไง TikTok เนี่ยก็มีการบันทึกโดยใช้ เอ ไอ บันทึกหน้าบันทึกอย่างที่ผมพูดตอนนี้ เอ ไอ มันใช้ user interface รู้เลยว่าเป็นใคร แล้วก็มีการเอาข้อมูลนั่นแหละ อย่างข้อมูลของคนในอเมริกาก็ก็เล่น TikTok เนี่ยมีมีทั้งทำอะไรแผลงๆมาเต้นมาอะไรอย่างนี้ คือมันมีการบันทึกข้อมูลหมด ก็คือ founder ก็คือจางยี่หมิงเนี่ยเป็นคนจีนแท้ๆฐานข้อมูลทุกอย่างมันก็อยู่ที่เมืองจีน เขาก็กลัวตรงนี้ว่าเนี่ยมันก็เก็บข้อมูลของคนอเมริกันนะเก็บข้อมูลทางด้านความปลอดภัย เพราะว่ามันก็มีอาจจะมี อะไรหลาย ๆ อย่างที่หลุดลอดออกไป โดยเฉพาะในอเมริกาก็มีกฎหมาย privacy law เนี่ยค่อนข้างเป็นให้ความสำคัญมาก ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเรียกรัฐสภา เคยเรียก Facebook มามาอภิปรายแล้วในในรัฐสภา รัฐสภาอเมริกันเนี่ย มันแปลกจากรัฐสภาไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าบริษัทไหนมีความขัดแย้งเขาก็เรียกเชิญขึ้นมาเลย เชิญมาให้คำให้คำให้การเลย อย่างตอนนี้คือเหมือนกับเหล่าสสสว ก็มาต้อนตั้งคำถามต้อน ซี อี โอ ของของ TikTok ว่าเออเนี่ยมันจะละเมิดสิทธิความเป็นอเมริกันหรือเปล่า จะเผยแพร่ข้อมูลให้จีนหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องมี การจ้าง ทนายจ้างอะไรเงี้ยทั้งทีมทนายมาอยู่เบื้องหลังของ ซี อี โอ แต่เขาก็กลัวไงว่า เพราะ background มันคือบริษัทจีน พวกตัว cloud คลังข้อมูลเก็บเนี่ยก็เก็บในจีนอยู่ในออฟฟิศที่ปักกิ่ง ถึงแม้ว่าตัว TikTok เองจะย้าย headquarter มาอยู่ที่สิงคโปร์แล้ว เกรงว่าก็มีความสัมพันธ์กันอยู่ เพราะว่าเจ้าของ founder เนี่ยก็เป็นคนจีน แล้วก็ยังมีสัดส่วนการถือหุ้นเป็นนัยสำคัญด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเจ้าของเขาเขาสามารถ เข้าไป ดูข้อมูลเมื่อไหร่ก็ได้ ถึงแม้ว่าตัว founder เนี่ยเขาก็จะมาออกว่าเนี่ยเขา มันเขาก็ไม่สามารถบริหารได้ต่อไป เพราะว่าบุคลิกเขาเป็นพวก introvert แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับ ระบบบริษัทอีกอย่างหนึ่งคือการดูข้อมูลอีกอย่างหนึ่ง อ่าใช่ก็มีการเตะตัดขาหลาย ๆ อย่างที่เป็นบริษัทจีน ก็คืออันนี้ก็คือเคสก็คล้าย ๆ กับหัวเว่ยทางอเมริกาก็ไม่อยากจะให้บริษัทจีนเนี่ยล่วงรู้เทคโนโลยีของอเมริกามากเกินไป เพราะว่าหัวเว่ยเองเนี่ยก็เอาเทคโนโลยีของอเมริกามาใช้พัฒนา ฮาร์ดแวร์พัฒนา product ของตัวเอง เครื่องมือ ซึ่ง ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันก็ จีนเองคือเขาก็เลียนแบบแล้วก็พัฒนาบางทีก็ออกมาดีกว่า ก็คือขั้วการเมืองของระดับโลก คือมันแบ่งขั้วกันชัดเจน นโยบายของอเมริกาตอนนี้เป็นแบบนี้ คือถ้าอะไรที่เกี่ยวกับจีนก็จะต่อต้าน แล้วก็ เหมือนกับพยายามจะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองนั่นแหละเขาก็พยายามจะตั้งแง่ไง ตั้งแง่ตั้งข้อกฎหมายเพื่อจะแบนลดจำกัดการใช้ TikTok เพราะว่า TikTok ในช่วงในช่วงโควิด ในช่วง pandemic มันฮิตแบบรวดเร็วดีมาก รวดเร็วไปไวมาก จนแพลตฟอร์มของอเมริกาเอง ไม่ว่าเป็น YouTube Facebook เองเนี่ย ตามไม่ทัน พอมี user มาก ๆ แล้วเนี่ยเขาก็มาตั้งแง่ว่ามันก็เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยเรื่อง privacy เรื่องฐานข้อมูล พอมาเจออย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกับต้องการที่จะ ลดจำนวนคนใน การใช้ TikTok ในอเมริกาลง เพื่อที่จะให้บริษัทอเมริกันเองเนี่ยมีการปรับปรุงแพลตฟอร์ม ตัว Twitter เองมันไม่ใช่มันไม่ใช่แพลตฟอร์มเป็น short video นะสิ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหมือนกับการส่งข้อความ ส่งข่าวเหมือนกับเหมือนกับเป็น propaganda เป็นข่าวโคมลอยอย่างหนึ่งตัวอย่างอีลอน มัสก์อยากจะพูดอะไรก็พูด ตัว Twitter ก็จะเป็นแบบนั้น ซึ่งสมัยก่อนที่ทรัมป์เอามาเอามาใช้หาเสียงก็เป็นแบบนี้ด้วย เหมือนกับเป็นข่าวลือบางคนที่ฟังอยู่ก็ไม่สามารถแบบพิสูจได้อะว่าไหนจริงไหนปลอม เป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม ตัวอีลอน มัสก์เองก็เป็นแบบนี้ เหมือนกับเราก็ต้องวิเคราะห์เองว่าอันไหนข้อมูลจริงหรือข้อมูลปลอม เพราะว่าจริง ๆ มันก็คือบริษัทจีน คือท้ายสุดแล้วต่อให้คุณเปลี่ยน ซี อี โอ เป็นคนอเมริกัน คนสิงคโปร์ ถึงแม้จะควบคุมนโยบาย แต่ก็มาจากผู้ถือหุ้นหลัก ทาง รัฐสภาอเมริกันเนี่ยเขาพยายามจะแบบจำกัดอายุ พยายามจะจำกัดข้อมูล ไม่ให้เข้าถึง เหมือนกับพยายามจะไม่ให้เด็กเข้าถึง เพราะจริงๆ การเล่น TikTok เนี่ยมันง่าย การ sign up ดาวน์โหลดแอปมันง่ายมาก แต่จริงๆเนี่ย TikTok มันก็กลายเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ทั่วโลกอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมี Account ของอเมริกาเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ ตอนนี้คือมีคนดาวน์โหลดมีคลิปออกมาประมาณพันล้านต่อเดือน มันก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่แบบเป็นฮิตติดตลาดไปแล้ว แพลตฟอร์มอื่นก็ยังยากที่จะเข้ามาเปลี่ยนหรือเข้ามาทดแทน การที่จะเปลี่ยนแพลตฟอร์มเนี่ยมันต้องมี stickiness คือคือเหมือนกับการใช้สามารถเปลี่ยนยากทดแทนยากยกตัวอย่างคล้ายๆกับ iPhone คือถ้าจำกัดการใช้ มันก็มีแค่ตัว iOS ตัวเดียว จะเปลี่ยนไปเป็น Android เนี่ยก็ยากอีก คนคนที่ใช้ iPhone มาตลอดก็ยาก ความเคยชิน ทุกคนเนี่ยมาจากความเคยชิน ยิ่งยิ่งพวก TikToker เรียกว่า TikToker ดีกว่า แต่ก่อนมันมียูทูบเบอร์นี่นี่ตอนนี้เป็น TikToker ไงคนที่ทำคอนเทนต์ก็ออกมาประท้วง ประท้วงสิ่งที่รัฐสภาพยายามจะแบน ก็มีผู้ใช้ Account เยอะเหมือนกัน ของไทยนี่คนไทยอาจจะไม่สนใจด้วยมั้งว่าการเอาข้อมูลไปใช้หรือว่าการเอารูปภาพเพราะว่าจริงๆคนไทยเองก็ไปก๊อปเข้ามาก็เยอะคนไทยเองละเมิดสิทธิ์ก็เยอะก็เยอะมากอันนี้พูดตรงเลยนะครับคิดว่าเรื่องนี้คืออาจจะเป็นเรื่องธรรมดาของไทยการละเมิดสิทธิ์การ ไปก๊อปเข้ามาหรือว่าบางคนก็โดนเอารูปไปใช้ ตอนนี้เห็นเยอะมากเลยนะมีมีเอารูปไปใช้สร้าง Account ปลอมขึ้นมาเอารูปไปใช้เป็นมิจฉาชีพอะเยอะ